ตื่นเต้นเนี่ยเพราะว่าเนี่ยเมื่อวานเมื่อวานจะบอกเมื่อวานเนี่ยพี่ Aof Supanat เขาพาไปแบบว่ากินส้มตำฝีมือเขาแล้วคิดดูส้มตำเองเลยแล้วแบบส้มตำแบบใส่ผลมงผลไม้ด้วย
วันนี้ ทำไมคะ จริงเหรอตำเองเลยหรือเปล่า เฮ้ย อยากกินน่ะพี่อ๊อฟไม่ได้แบ่งมาให้ใช่ไหมอ๋ออีกกินอีกไปแล้วใช่ไหม
ไม่ไม่ทันละเขาไม่ได้ จะกว่าจะมาถึงมันมันมันเสียละเออ
เฮ้ยแต่ว่าวันนี้นะเฟิร์นเฟิร์นแอบได้รู้มานะคะว่าวันนี้นะคะพี่อ๊อฟก็จะพาไปเหมือนกันจะพาไปกินวุ้นแต่ว่าไม่รู้ว่าวุ้นอะไรนะ
ครับ ใช่ยังอยู่ที่จังหวัดนครปฐมเหมือนเดิมอยากรู้แล้ววุ้นอะไร
ใช่ ถ้างั้นเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ
สำหรับสถานที่ต่อไปใครมานครปฐมแล้วไม่มาที่นี่นะครับ ถือว่ามาไม่ถึงแน่นอนวุ้นคุณอูครับ รู้สึกตอนนี้ผมจะอยู่สาขาสองนะครับผมก็โอ้ยวันนี้มีทั้งมีหลายหลายวุ้นเลยครับวุ้นกาแฟวุ้นมะพร้าวน้ำหอมวุ้นผลไม้วุ้นสังขยาแม่แค่พูดก็อยากเข้าไปลองดูแล้วครับลองชิมซะหน่อย วันนี้ผมมาหาคุณอูครับถ้าไม่เจอไม่กลับ อ่าเชิญครับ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 อ่า ดูดทีเดียวให้เกลี้ยงไปเลยแบบนี้สิครับ อร่อยสมคำล่ำลือครับผมก็แม่ รู้สึกดีจริงๆครับที่มาร้านวุ้นคุณอุนะครับผมก็ ลูกค้าเดินเข้าแบบไม่ขาดสายเลยขายดีจริงๆครับอยากจะรู้ข้อมูลที่นี่ครับพอดีไปเจอกับคุณพี่บอลนะครับชื่อพี่บอลครับผมนี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เป็นลูกหลานของเอ่อใช่ไหมฮะเขาของ
ใช่ครับเป็นลูกครับ
คุณลูกเลยของของ
เป็นลูกครับ คุณอุ
เรียกแม่อุเลย
อ่าใช่
ครับผมก็เอาถามประวัติหรือว่าผลิตภัณฑ์ของที่นี่หน่อยแล้วกันนะครับผมว่ามีความเป็นมายังไงหรือว่าขายมากี่ปีแล้ว
ครับ
และมีอะไรบ้างอย่างเงี้ยครับแนะนำหน่อยฮะ
ก็คือประวัติความเป็นมาเนี่ยก็คือร้านเนี่ยเปิดมาทั้งหมดยี่สิบกว่าปีตั้งแต่ปีสามสอง
ครับครับ ไหนๆมาทั้งทีแล้วเนี่ยผมผมไปทุกที่เลยผมจะต้องแบบไปลองทำลองอะไรที่นี่เนี่ยผมสามารถลองทำลองแบบเอามาแพ็กเกจเองเพื่อที่เป็นแบบให้ทุกคนรู้ว่าเนี่ยฝีมือผมอะไรเงี้ยได้ไหมฮะ
ได้ครับเดี๋ยวเชิญข้างหลัง
มีมีมีกรรมวิธีอะไร
มีครับมีครับพร้อมครับ
อ๋อมีใช่ไหมฮะครับโอเคครับดังนั้นแนะนำหน่อยครับมาแล้วครับแล้วตอนนี้นะครับอ๊อฟก็อยู่ในห้องเรียกว่าอุตสาหกรรมครับของวุ้นคุณอุนะครับซึ่งแบบเห็นไหมครับนี่เราจะมีแบบถาดเอาไว้แบบหยอดน้ำกะทิกับวุ้นนะครับผมใส่เข้าไปนี่นะครับขายดีขนาดนี้วันหนึ่งต้องทำเยอะขนาดนี้เลยเอ่อถ้าเกิดไฟไฟเอ่อไฟแบบตกตกดับดับหน่อยก็จะตกใจครับพอดีพายุเข้า
เดี๋ยวเชิญข้างหลังครับ
<laughs> สดสดครับสดสดเอ่อถามหน่อยครับพี่บอลครับอันนี้เนี่ยคือเรียกว่าเป็นวุ้น
ใช่ครับ
ที่ผสมกับกะทิแล้ว
เรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้วจะไม่ให้ผมผสมเองใช่ไหมครับไม่งั้นรสชาติเสียรสชาติเปลี่ยนใช่ไหม
พร้อมที่ <laughs> อันนี้จะสะดวกกว่า
ถ้างั้น ทำให้คุณคนเดียวแค่คนเดียวไม่ให้คนไหนให้ทั้งตัวทั้งใจจัดแบบนี้ไปเต็มเต็มทำประจำทุกวันไม่หยุดงานไม่มีวันเว้นทำทุกเช้าทุกเย็นแบบเน้นๆคุณคนเดียว ดีไหมครับ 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 เอ่อพี่บอลผมสงสัยครับว่าเมื่อกี้ผมเห็นแม่ครัวเขาต้องเอาเนี่ยมาจิ้มจิ้มจิ้มเนี่ยคือเพื่อที่จะใส่กลิ่นใบเตยเข้าไปใช่หรือเปล่า
ครับ อ๋อไม่ใช่ครับจิ้มเพื่อเกลี่ยให้หน้ามันเรียบไม่ให้มีฟองเพื่อความสวยงาม
อ๋อ อ๋อ
เพื่อความสวยงาม
อ๋อนี่ไงใช่เพราะเวลาผมใส่ไปเนี่ยฟองมันจะเยอะมาก
ใช่ครับ
อ๋อผมคิดว่าต้องใส่กลิ่นใบเตยใส่อะไรเข้าไปด้วย ลุงงี้แบบว่ากะจะพกอะไรนะช็อกโกแลตแท่งหรืออัญชันมาจิ้มจิ้มจิ้มจะได้เป็นกลิ่นอัญชัน ตอนนี้นะครับก็ผ่านมาแล้ว ยี่สิบ นาที ซึ่งมันก็เย็นตัวลงแล้วครับผมหรือเรียกอย่างว่ามันแข็งตัวแล้วใช้ได้นี่ครับ คือมันจะแบบมันจะไม่เหลวแล้วอ่ะเออนี่แล้วเวลาเก็บนะครับวิธีเก็บก็คือเก็บเหมือนแบบอ่า เหมือนกรวยจราจรนะครับ ใส่คู่ใส่คู่เข้าไว้ นะฮะแล้วก็เก็บใส่ถาด
เก็บใส่ตะกร้าครับ
ครับใส่ตะกร้าไว้ ปึ๊บ ก็จะพับเอาไว้ชั้นเดียวเออสองชั้นอย่างเงี้ยนะฮะหลังจากนี้ ทำวุ้นแล้วเราก็ต้องไปกินแบบเย็นๆกันครับผมไปแช่ตู้เย็น
ห้องเย็นครับ
ห้องเย็นเลย
ห้องเย็นเลยครับ
ไกลไหมฮะ
นี่ครับ
ห้องเย็น ไปไปไปห้องเย็นกัน
โอ้ยอยากกินเนาะ
แม่ น่ากินอีกแล้วเมื่อวานก็น่ากินวันนี้ก็น่ากินเมื่อวานของคาวนี้ของหวาน
เห็นอย่างนี้เราก็อยากจะเป็นอะไรใช่
พรุ่งนี้พรุ่งนี้จะอะไรเออต้องรอติดตามกัน
ยังต้องคอยติดตามชมนะคะว่าพรุ่งนี้พี่อ๊อฟเขาจะพาเราไปกินอะไรกันเนาะ
ถูกต้องอาจจะไปเที่ยวก็ได้ใครจะไปรู้ไม่รู้เหมือนกัน
แต่ว่าวันนี้เนี่ยเฟิร์นจะกลับไปซื้อบูธกินก่อน